มื้อนี้ครับ มากินหมูหันกันมื้อนี้20 โลบ่ไม่ใช่รุด
ครับผม
20 โลถ้าผู้ใดสนใจอยากกินหมูหันแซ่บๆครับสั่งได้เลยเสียรุดเดี๋ยวเพิ่นสิบอกเบอร์โทรไว้นะครับ นี่หมูหันของแซ่บด้วยเนี่ย นี่20 โล20 โลราคาประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้หมูสดอยู่ 2,000 กว่าบาทครับ
2,000 กว่าบาท
ยังบ่รวมหัน
500 600ก็มีนะบ่แม่น
ครับ
สิราคาสูงประมาณนั้น500 600 700 800มีเบิดทุกราคาครับนี่เบิ่งใกล้ๆครับเบิ่งใกล้ๆเบิ่งใกล้ๆโอ้ยบ่ธรรมดาครับ โอ้ยหมู เห็นไหม
หมูหันบางขุนเทียน
หมูหันบางเพื่อน ยกติงๆเลย โอ้ย อีกแกได้กินไหมเนี่ย
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
ใครแล้วนะ โอ้โห หมูหันบางขุนเทียน สุดยอดสุดยอดสุดยอด เป็นน้ำจิ้มแบบแซ่บเนาะน้ำจิ้มมันต้องแบบไหนเนี่ย
น้อง
ซีฟู้ดก็มี
ซีฟู้ดก็มีครับ
เอาแจ่วก็มีเนาะ
แจ่วก็มี
ต้องแจ่ว เดี๋ยวสิมากินในเบิ้ง
เลยหมูหัน แม่นอันนี้มันเกือบ20 โลนะ
จักโลเนี่ย
18 โลกว่าเกือบ20 โล
หมูหันพี่น้องวันนี้กินหมูหันได้มั้เนี่ย เฮ้ย พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยหมูหันบัดพี่น้อง
จอหนังเลย ฮะ จอหนังใช่ไหม จอไม่ได้เลย จอเวลา
โอ้โห
มันกี่ปีแล้ว
20 โลเนี่ย
ครับผม
กินน้ำกันวันนี้พี่น้องไป อ่ะ สุดยอดสุดยอดสุดยอด ถ้าอยากได้เนี่ยสั่งเบอร์ยังเนี่ย มายืนทางนี้ยืนหน้ากล้องนี่โอ้
ไปครับ
เห็นหน้าได้ไหม นี่ครับโอ้เสรุป
061-824-7997
สั่งได้ตลอด 24 ชั่วโมง
ครับ หมูหันบางขุนเทียนครับ
หมูหันบางขุนเทียน
ครับผม
เสียรุดนี่โอ้ สุดยอดสุดยอด แนวกินว่าต้องห่วงครับ ไม่ มันตัวใหญ่แท้วะ
มันนี่ย่างกินกันเล่นครับ
ย่างกินเล่นๆน้ำผู้ได้น้ำจิ้มมันนี่ผู้ได้น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มยังบ่ทันมีแม่บ้านมาเลย
บ่โอ้ โอเคโอเค
ได้สับนี่นะ